สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยอยู่ผมบอสนะครับวันนี้อยู่ในเกม Minecraft นั่นเองนะครับวันนี้ผมจะมาสอนทำ zipline นะครับ ได้ยินเปล่า ฟังไม่ผิดครับวันนี้ผมจะมาสอนทำ zipline นะครับ ถามว่าทำยังไงทำตรงนี้ครับทำง่ายมาก zipline นะครับ ตัวละครผมก็เป็นแบบนี้ผมว่าจะไม่โดนแบน ตัวละครผม มันเป็นสุภาพดีเนี่ยคือมันมีเลือด <laughs> ก็ก่อนอื่นจะมาสอนทำ zipline ก่อนนะครับ ก็ควรเอาแค่สามอย่างที่จำเป็นก็คือ นี่ ไอ แถบบล็อกอะไรก็ได้ แล้วก็ไอตัวแล้วก็ไอแถบนี้แล้วก็ไอน้ำนี่ครับอันใดเอามาตกแต่งก็ได้ เอาเป็นสลิงมีสีฟ้า หนึ่ง ที่ทำนะ เราจะเอาสูงเท่าไหร่ก็ได้นะให้เราไป ก็ประมาณนี้นะประมาณนี้ก่อนละกัน เอาการทำแบบนี้ครับ แบบนี้ แบบนี้แบบนี้ แบบนี้แบบนี้นะครับแล้วก็ทำการวางแบบนี้ครับ ให้มันได้แบบนี้ครับแล้วก็ทำการวางขึ้นไป ต่อเลยครับ ตรงนี้ไม่ต้องปิดนะครับ นี่ครับแล้วก็ใส่น้ำลงไปนะครับ เราก็จะได้แล้วก็เลยแล้วก็ทำตรงนี้นะ zipline เล็กน้อยผมบอกแล้วมันคงจะไปทำคลิปยังไงข้างหน้า แต่ว่ามันจะไม่รั่ว ไม่เป็นไรไม่ค่อยแก้ ให้มันสวยๆก็ได้ครับ มันจะเป็นคร่าวๆ นี่ครับ ไม่ติดไม่ติด ติดไม่ติด แต่เขาเป็นนี่แต่เขาอันนี้ยาวกว่า ผมว่าก็คล้ายๆกันนะครับ แล้วกันว่าไหนเร็ว นี่ครับเห็นไหมครับซื้อแล้วโอเคตะกี้ติดแล้วติดแล้วตะกี้ติดแล้ว ทดสอบ เงี้ยวเงี้ยว เงี้ยวเงี้ยวเห็นไหมครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเห็นไหมไม่มีน้ำเลยอ่ะโอเคนิ่งๆกับตก ผมไม่เคยอยู่นิ่งๆนะผมเพิ่งมาทำวันนี้ zipline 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 ใน Free Fire ทำง่ายมากนะครับแค่ตรงนี้ก็อย่างนี้แล้วก็ แถบนะครับ แนะนำให้อยู่ในน้ำแบบนี้แล้วก็ว่าย แล้วเห็นหน้าจากตรงนี้นะ ก็จะแบบนี้ครับเงี้ยว เงี้ยวเงี้ยว อ่ะตก โอเค ไม่รู้ว่าตัวอื่นทำได้เปล่านะ ก็ไว้แค่นี้กันนะครับบ๊ายบาย Yeah.